สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเช้านะคะ วันนี้วันศุกร์สุดท้ายของเดือนสิงหาคม ศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ เช้านี้อยู่กับดิฉันปัทมพร รัตนดิลก ณ ภูเก็ตค่ะ
ดิฉันชลพร ณ พินทากรค่ะ มาดูอีกหนึ่งงานใหญ่ของรัฐบาลนะคะเกี่ยวกับทางด้านสาธารณสุขค่ะซึ่งทางรัฐบาลเองก็ตั้งเป้าว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้านะคะประเทศไทยนั้นจะต้องเป็นศูนย์กลางทางด้านการแพทย์ในระดับนานาชาติให้ได้นะคะแล้วก็พร้อมเป็นศูนย์กลางสุขภาพระดับโลกหรือว่า Medical Hub ค่ะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดงานมหกรรม Thailand Medical Hub Expo สองพันสิบสอง ประกาศความพร้อมของไทยค่ะเป็นผู้นำสุขภาพระดับโลกทั้งทางด้านบุคลากรเทคโนโลยีการบริการทางการแพทย์แผนปัจจุบันและแผนไทยเนื่องจากประเทศไทยนะคะมีปัจจัยส่งเสริมหลายด้านไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานระดับนานาชาติเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียมีสปา สามสิบสาม แห่งที่เป็นที่ยอมรับในระดับโลกมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งทางด้านโรคหัวใจศัลยกรรมโรงพยาบาลที่มีเครื่องมือทันสมัยรวมไปถึงบริการที่ได้มาตรฐานประทับใจนะคะซึ่งคาดว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าบริการทางการแพทย์จะสามารถสร้างเม็ดเงินให้ไทยนั้นสูงถึงกว่า แปดแสนล้านบาทรัฐบาลจึงให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชนรวมไปถึงการเข้าถึงการบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขอย่างเท่าเทียมโดยไม่มีการแบ่งแยกชุมชนเมืองกับชนบทรวมไปถึงลดค่าใช้จ่ายของประชาชนซึ่งขณะนี้มีพี่น้องประชาชนจำนวนประมาณ สี่สิบแปด ล้านคนนะคะเข้าถึงบริการทางด้านสาธารณสุขตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งองค์การอนามัยโลกและยูเนสโกก็ให้การยอมรับในเรื่องนี้ซึ่งรัฐบาลเองก็ตั้งเป้าเอาไว้นะคะในอีก ห้า ปีข้างหน้าประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ในระดับนานาชาติให้ได้ค่ะ
ตามที่รัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของสถานประกอบการธุรกิจดูแลสุขภาพในประเทศให้มีคุณภาพและมาตรฐานในระดับสูงขึ้น เพื่อยกระดับการบริการสุขภาพของประเทศไทยให้ก้าวไปสู่คุณภาพระดับนานาชาติภายในงาน Thailand Medical Hub Expo สองพันสิบสอง ครั้งนี้นะคะ ก็มีการนำนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ทันสมัยมาจัดแสดงเพื่อยืนยันถึงศักยภาพทางการแพทย์ของไทยเราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณคณาพรวิถีวานิชค่ะ
Sensible Tap หุ่นยนต์ช่วยฟื้นฟูการเคลื่อนไหวแขนเครื่องแรกของโลก ที่มาในรูปแบบของโต๊ะหุ่นยนต์ สร้างขึ้นโดยวิศวกรหุ่นยนต์ จากสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ร่วมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางการฟื้นฟูสมอง ที่ช่วยกันคิดค้น เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีก ซึ่งเครื่องนี้จะสามารถช่วยให้ผู้ป่วย ฝึกหัดขยับแขนในสภาพแวดล้อมเสมือนจริง จึงนับว่าเป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่ง ที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาศักยภาพด้านการรักษา ให้มีมาตรฐานในระดับสูงขึ้น เพื่อก้าวไปสู่คุณภาพระดับนานาชาติ
ก็อาจจะต้องใช้เครื่องมืออย่างที่เห็นเนี่ยหลาย ๆ เครื่องที่ฝึกแขนนะนะฝึกนิ้วบ้าง ฝึกแขนบ้าง การฝึกโดยใช้ นักบำบัดช่วยเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ แต่ว่าเครื่องมือที่เป็นคอมพิวเตอร์หรือเป็นเกมเนี่ยมีความสำคัญมาก เพราะว่ามันจะทำให้เราเราเอ่อวัดปริมาณการฝึกได้
เช่นเดียวกันกับวิทยาการแพทย์แบบผสมผสานที่ทางรัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมให้โรงพยาบาลนำร่องของกระทรวงสาธารณสุขมีการพัฒนารูปแบบการแพทย์แผนจีนที่เน้นการฝังเข็มให้เข้าสู่การบริการการแพทย์แบบผสมผสานเพื่อให้เกิดระบบสาธารณสุขที่ดีแก่คนไทยทั้งยังเป็นการยกระดับการรักษาให้อยู่ในระดับมาตรฐานสากลเพราะการแพทย์แผนจีนได้รับการยอมรับในเกือบทุกประเทศทั่วโลกซึ่งภายในงานประชาชนจะสามารถเข้ารับการรักษาและขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
โดยมีโรงพยาบาลนำร่องอยู่สามโรงพยาบาล คือโรงพยาบาลนครปฐม โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า แล้วก็โรงพยาบาลชลบุรี โดยเรามีความร่วมมือกันกับประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ คือมหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีนเฉิงตู วันนี้เราจึงมาออกให้บริการผู้ป่วยในเรื่องของการให้ออกหน่วยให้ฝังเข็มเพื่อที่จะรักษาโรคต่างๆ
รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นนะครับมันมันทุเลาขึ้น ตรงจุดที่ปวด
ค่ะรู้รู้สึกยังไงกับการแพทย์แผนจีนบ้างการแพทย์แผน
แพทย์แผนจีนจริงๆก็เคยได้ยินมานานแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ไม่เคยได้ลองก็คราวนี้ก็โอกาสดีก็จัดงานก็เลยมีโอกาสได้มาลองนะครับ
นอกจากนี้ภายในงานยังมีนวัตกรรมทางการแพทย์ทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันที่สถานประกอบการธุรกิจดูแลสุขภาพทั้งภาครัฐและเอกชนมาออกบูธร่วมแสดงกว่า สองร้อย บูธซึ่งภาครัฐคาดว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าการก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติหรือ Medical Hub จะสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยประมาณ แปดแสนล้านบาทซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามารับการรักษาในประเทศไทยจำนวน สองล้านห้าแสน คนและนำรายได้เข้าประเทศแล้วกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทโดยงาน Thailand Medical Hub Expo สองพันสิบสอง จะมีไปจนถึงวันที่ สอง กันยายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี ปรีชาตรีเพชรถ่ายภาพ คณาพรวิถีวานิช ทีมข่าวเฉพาะกิจ รายงาน
และนั่นก็คือทั้งหมดของข่าวเช้าประจำวันนี้นะคะเราสองคนทีมข่าวขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ